ทางด้านของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ก็เป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้นะครับ เพราะว่าส่งผลกระทบต่อนักเรียน ประกาศเลื่อนสอบนะครับ TGAT และก็ TPAT สองถึงห้า ใน สี่ สนามสอบของจังหวัดยะลาและนราธิวาส นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ออกมาบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับส่งผลกระทบต่อการเดินทาง และก็การเตรียมตัวของนักเรียนที่จะเข้าสอบ TGAT TPAT สองถึงห้า ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า และวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางกระทรวงอวครับก็ได้มีการหารือร่วมกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เพื่อหาทางช่วยเหลือนักเรียนอย่างเร่งด่วน โดยตอนนี้ครับแนวทาง สี่ ข้อของทปอ ก็คือเลื่อนวันสอบในบางสนามสอบในจังหวัดยะลาและนราธิวาส สี่ แห่งด้วยกันครับ มีโรงเรียนสตรียะลา โรงเรียนธรรมมูลนิธิ มีโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงยะลาครับ และมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ จะเลื่อนสอบอัตโนมัติเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ส่วนสนามสอบในจังหวัดปัตตานี สาม แห่ง และสงขลาอีก หก แห่ง จะยังคงจัดการสอบตามกำหนดการเดิมนะครับ มีการจัดตั้งวอลลุ่ม ที แคส โดยทปอ จะติดตามสถานการณ์ และก็รายงานข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ มาย ที แคส ดอท คอม และทาง Facebook ครับ มาย ที แคส ดอท คอม โดยนักเรียนที่มีปัญหาสามารถติดต่อทปอ ผ่านโทรศัพท์หรือ Inbox ของ Facebook ครับ มาย ที แคส ดอท คอม ได้ ทั้งนี้ผู้สมัครนะครับในสนามสอบจังหวัดปัตตานีและสงขลาที่มีปัญหาในการเดินทางไปสอบนะครับระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และข้อสอบสำหรับการสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นชุดใหม่ที่รักษามาตรฐานเดิมนะครับ ครอบคลุมเนื้อหาตาม Blueprint โดยผู้เชี่ยวชาญชุดเดียวกัน ทั้งนี้ทปอ ก็ย้ำครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยคำนึงถึงความเสมอภาค และก็โอกาสที่เท่าเทียมของผู้เข้าสอบทุกคน